ไอ้น้องมียางขายปะ
มีเจ้าแบบไหนก๊อปเกรดดีหรือเกรดธรรมดา
พี่เอาเกรดดี
เอาแก้มสูงหรือแก้มเตี้ย
เอาแก้มเตี้ย
เอาดำด้านหรือดำเงา
อยากมีดำด้านดำเงาด้วย งั้นพี่เอาดำด้าน
รอแป๊บ หมด
เฮ้ยไอ้อ้วนเอ็งกวนข้าเปล่าวะยางอะไรก็มาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
ตัวนี้เลยครับพี่ก๊อปเกรด A อย่าว่าแต่ A ธรรมดาให้ A สามตัวเลย A A A ครับผม กำลังฮิตเลยครับพี่
งั้นพี่เอาแบบนี้ พี่ชอบแบบฮิตฮิต
จัดไปครับ
แต่งได้แค่นี้มันเสียแล้วนะพี่
เดินมาอย่างเท่แต่รถเพ่โคตรเรียบเลยว่ะ
ถึงรถผมจะเรียบนะ แต่ยางผมอ่ะเฉียบนะครับ
ให้ขับรถเดิมอ่ะผมขอเดินดีกว่าเว้ย
แล้วออกรถวันแรกเนี่ยพี่แบกรถกลับบ้านเลยไงล่ะ
เฮ้ย ถ้าเป็นสมัยหนุ่มพี่ซัดเรียบทั้งกลุ่มไปแล้ว
เฮ้ยเรื่องจริงนะเว้ยพี่เขาแต่งรถตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้ว แต่ก่อนนะพี่ก็เป็นนักร่อน
ไอ้สอง
ท้าแข่งซิ่งไปทั่ว
ให้พี่ขับรถสะดวกเถอะ
เอส ยู วี ซีดานอ่ะไม่ได้แตะเขาหรอกแต่จะแพ้ก็มีแค่ครั้งเดียว
แพ้ยังไงล่ะครับ
ใส่ยางปลอมแข่งตกถนนแท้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 สเกิร์ตฉีกโป๊ห้าชั้นร้องยังแมว
ไอ้สลัด ไม่ต้องลงก็ได้
ยางก็ก๊อป นี่ขนาดคำพูด พวกเองยังก๊อปอีกเหรอ
เฮ้ย คนอื่นเขาก็ใส่กันแบบนี้ ไม่อยากออกตัวล้อฟรีบ้างหรือไง
จะใช้ของก๊อปปี้ไปทำไม ในเมื่อของจริงอ่ะ มันก็มีค่ามากกว่าสำเนา
คมกิบ ไง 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 เจอของจริงเข้าไปด้วย ซึมเป็นยางในมอไซค์เลยสิพวกเองเนี่ย
โอ้โห พี่ มันหาว่าพี่ใช้ยางก๊อปแบบเนี้ยสายป๊อปไม่ปลื้มว่ะ
เออ ดีแล้ว แล้วเองอ่ะใช้ยางอะไร
ยาง เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี
ยางดีรถสวย แต่งรถสวยนั่นนี่น้อง ถือว่ามีคลาส
หน้ายางอย่างหล่อเลยเธอลายไฟใครได้เจอก็ต้องเลี้ยวหันมาจ้อง รักเธอตั้งแต่แรกเจอ รักเธอตั้งแต่แรกเจอจับไปเลยเธอ สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับ
เฮ้ยนะ ทำงานเสร็จแล้วเหรอวะ
ครับเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยางชื่ออะไรนะ
ยาง Nitto เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี
ดีจริงเหรอ ดูนี่ อีกสองจัด
สักหน่อยไหมครับ Nitto สักหน่อยไหมครับสี่สองศูนย์ เอส ดี ไหมครับยางใหม่ยางหล่อนะเธอ ยางเฟี้ยวอย่างเงี้ยคนไหนที่เห็นต้องเผลอหนุ่มเนียบเฉียบดีนะเออจัด Nitto มันเลยสิครับ
ใหม่ เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี ยาง เอส ยู วี สายหล่อ สายแต่งไม่ควรพลาด สายบ้านแค่ใส่ก็หล่อแล้ว
สักหน่อยไหมครับ Nitto สักหน่อยไหมครับสี่สองศูนย์ เอส ดี ไหมครับยางใหม่ยางหล่อนะเธอ ยางเฟี้ยวอย่างเงี้ยคนไหนที่เห็นต้องเผลอหนุ่มเนียบเฉียบดีนะเออจัด Nitto มันเลยสิครับ
ไม่ได้อยากถามก็แค่อยากรู้ ใช้ยางอะไรนะ
ใหม่ เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี ยาง เอส ยู วี สายหล่อ สายแต่งไม่ควรพลาด สายบ้านแค่ใส่ก็หล่อแล้ว
ตอนสอง
ครับผม
Street Style by Nitto Tire ครับวันนี้ นอกจากเอ็มถ่ายกลุ่มนี้แล้วผมก็ถ่ายด้วย double กันไปเลย
ครับ ฮะ ได้เลยพี่
กลุ่ม พร้อมนะทุกคนนะชัดเจนนะ ยืนแถวตรงตามระเบียบก็ดีมากใช้ได้เออมันไม่ทหารนะใช้ได้เลยวันนี้มาจากกลุ่มอะไรครับเนี่ย
เหมือนเป็นทหารนะ
โรลลิ่งสุวรรณภูมิครับ
โรลลิ่งสุวรรณภูมิคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ ซันครับผม
พี่ซันทำไมมันต้องเป็นโรลลิ่งสุวรรณภูมิอ่ะ
ก็มันมีประวัติอยู่นิดหน่อยครับ
ประวัติไงครับ
โดนจับ โดนจับในสุวรรณภูมิฮะ
ไม่แปลกสภาพพี่ไม่แปลก สภาพพี่ไม่โดนข้อหาอะไรอ่ะ
โดนโดนจับเรื่องรถพี่
โดนเรื่องรถครับเรื่องรถ
ไปวิ่งโรลลิ่งกันหรืออะไร
ใช่ครับวิ่งโรลลิ่งกันนะ
อ๋อไม่อ้างชื่อผม
ประมาณ เขาบอกว่าโดนสองเท่าครับ
อ๋อไม่ต้องอ้าง อ๋อมันมีประวัติอยู่ก็เลยตั้งชื่อนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่าในในตอนนี้ในกลุ่มมีกี่คัน
ในกลุ่มมีก็หกสิบครับหกสิบกว่า
หกสิบกว่าคัน
ใช่
คือวันนั้นโดนครบกันหมดหกสิบ
โดนเจ็ด
โดนเจ็ด
โดนโดนเจ็ดครับ
ซึ่งนั้นก็คือหมดนี่ขาดไปสอง
ในนี้มีคันเดียว วันนี้มาคันเดียว
อ๋อที่เหลือคนดีหมด
ที่เหลือคัน
คันนี้ใครเจ้าของครับยูสุใครเจ้าของครับ
ผมครับผม
อ๋อไปเลยไปเป็นตัวอย่างให้ดีก็มีหกสิบคันอยู่แถวนี้หมดเลย
ครับผม
อ่ากี่ปีแล้วก่อตั้งมาเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่แถวนี้ครับ
เขาถ่าย รายการตากล้องคุณต้องดูสนใจบ้างนะ เขาไม่ให้เกียรติรายการเราอ่ะ กี่ปีแล้วก่อตั้งมากี่ปี
ก่อตั้งมาสองปีครับผม
สองปีหกสิบคนเยอะนะส่วนใหญ่เป็นรถกระบะหมดเลยบ้างหรือมีรถเก๋งด้วย
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็กระบะเก๋งก็มีครับ
target กลุ่มเป้าหมายของทีมนี่คืออะไรรวมมิตรภาพหรือว่าไง
เน้นเพื่อนมากกว่าครับ
เน้นเพื่อน
ไม่เน้นจำนวน
หกสิบคนรู้จักกันหมด
รู้จักกันหมด
และนี่มาเกี่ยวข้องกับเราได้ไง
รู้จักกัน
รู้จักกันก่อนที่จะมีโรลลิ่งสุวรรณภูมิอีก
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
ใช่อยู่ใกล้ๆแล้วแวกเดียวกันพี่
ตอนโดนจับมึงใช่ไหม YouTube ใช่ไหมแล้วเขาก็โดนใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอไม่เกี่ยวเหรอ
<laughs> ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยว
รู้จักกันมาอยู่แล้ว
ใช่
ก็เลยวันนี้มาเอาตัวเขาเรียกว่าตัวเด็ดมาเลย
อ่าตัวหัว
แบบนี้เขาเรียกว่ายีราฟนะ
ยับแคะครับ
รับแพ้
ยีราฟแคะหมดเลยใช่ไหม วันนี้เอามาทุกยี่ห้อเลย ทุกกระบะสัญชาติใน
ตั้งใจ
ไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำ
เมืองไทย
ตั้งใจให้หลากหลาย
ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
เชฟฟอร์ดแล้วก็มี เอ็ม จี อีกอันนึงนะ
เอ็ม จี เอาด้วยเหรอพี่
เอ็ม จี เอาด้วยพี่
กระบะเขาก็นับ มึงเห็นมึงเห็น
งั้นเดี๋ยวไปหาสมาชิก เอ็
เอ็ม
มึงเห็น
มจี
จีในกลุ่มยังไม่มีเลย
มึงเห็นเอสเทนเดอร์เป็นรถเก๋งไงก็กระบะหมดแล้วมันก็ขาดขาดคันหนึ่ง
อืม ฮะ
แล้วก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าคัน อยู่ที่คันแรกครับ
ครับผม
วีโก้เราแม่งใช้รีโวไงเราเลยติดปากคุณพี่ชื่ออะไรครับ
เฮ้ยพี่
เอ็มครับผม
พี่เอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอ็มสวัสดี
สวัสดีครับผม
ครับครับ
เอ็มเหมือนกันเลย
M and M M and M
เอ็ม
ฮะ
เอ็ม เอ็น เอ็ม พี่ตัวนิดเดียวขับคันเบลเลอร์เลยอ่ะ
ใจผมถึงครับ
อืม
ใจผมถึงคันนี้ทำอะไรบ้างครับ
ภายนอกก็เป็นชุดคาร์บอนครับ ยกหัวเลย
อย่างนี้แจ้งก็ต้องเป็นสี
ขาวดำครับ
ขาวดำ
อืมถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
ครับผม
ถูกต้องกฎหมายถือว่า
ต้อง
ใช่
แต่งรถดี
อ่า
มีเครื่องเสียงกับเบาะเคอร์กี้
อันนี้ชื่อเอ็มเหมือนกันขับวีโก้เหมือนกันทำเครื่องเสียงเหมือนกัน
อ่ะ อ่ะ อ่ะวิจารณ์
อันนี้ก็มีชุดแผงประตูพี่
อ่า
นี่อันชุดเต็มหุ้มประตูใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาทำไม
เอามาตัดกาวสองห้า
อ๋อ
อ๋อ
พยายาม
ว่างๆก็ม้วนแล้วก็ตัดโคน
ไม่ใช่
ใช่
<laughs> ดมด้วย
เอาวิจัยหน่อยเอ็มมีอะไรบ้าง
นี่ครับผมก็เป็นชุด ฟังนอกรถเหมือนกันอันนี้
ฟังนอกรถ
ใช่แต่อันเนี้ยอลังการกว่าผมเพราะว่าลำโพงเขาเยอะกว่าชุด sub นี่คือแบบอลังการแล้วพี่ ก็คือตีตู้ sub ไว้ด้านหลัง
โอ้
power amp ไว้นี่เลย
อ่า ฟังยังไงฟังในรถก็ฟังไม่ได้เนี่ยเนี่ย
ฟังในรถฟังได้ แล้วก็ข้างนอกก็นั่งกินเหล้ากินเบียร์ก็ฟังได้ครับ
ฟังจะอ๋อ
แต่ไม่ได้ทำแข่งกับใครครับ
ไม่เอาแข่งกับใครเครื่องยนต์ทำอะไรบ้าง
ใช่ เครื่องยนต์เอ่อเป็นชุดรอบข้างครับ
ขอ
ปั๊มหัวฉีดเทอร์โบ
อันนี้เครื่องกี่ซีซีครับอันนี้
อันนี้เป็น สามพันซีซีครับครับ
เทอร์โบเป็นอะไรรหัสอะไรผมไม่รู้เรื่อง
เป็นเทอร์โบ สามพันสี่สิบหก ครับผม
รถผมรถเดิมยังไม่สะอาดเท่านี้เลยอ่ะ
ผมว่าอนาคตวีโก้ผมผมก็จะทำสไตล์เนี้ย
อันนี้
ก็มากับยาง Nitto
ครับผม
เอ็น ที สี่สองศูนย์
เฮ้ยอันนี้ตัวใหม่ด้วยพี่
ตัวใหม่ตัวใหม่ใช้มาเป็นไงบ้างยาง
อันนี้ตัวใหม่ครับ ก็จากประสบการณ์ที่ใช้มา หนึบ
อืม
นุ่ม
ดี
ดี
เงียบ
ไม่มีเสียงดังเลยเพราะว่าเสียงท่อดังกว่า
อ่า รุ่นใหม่แก้มสวยเนาะ
ครับ
ดุมากเลย
แก้มลายไฟด้วย
เดี๋ยวผมบอกเฮียโจ้ดีกว่า ให้เขาเอาตัวที่เป็น ลายไฟเป็นสีขาวเลย
เออน่าจะชัดขึ้น
อ่าไม่ได้เท่ไม่ได้เท่ไม่ได้เท่แฟนๆชอบอยากดูรถรูปคันนี้เยอะขึ้น
อืม
Facebook พี่มีอะไรชื่ออะไรไปบอกแฟนๆไปหน่อย
Facebook เอ็มไกจินครับ
ก็ไปสอบถามได้สับสายชอบเครื่องเสียง
ครับแล้วก็
ครับ
และใครอยากจะเปลี่ยนยาง Nitto รุ่นใหม่ เอส ดี ก็ถามได้ว่า
มีสายพิตตี้ด้วยนะอันนี้
ถ้าอยากดูพิตตี้ดูนมก็เฟซผมเหมือนเดิม
ใส่พิตตี้ด้วย <coughs> หลังไมค์ ขอบคุณพี่เอมากครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
เปิดสิคันนี้
สวัสดีครับผม
เออสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
สวัสดีหลายรอบแล้วเราอ่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการ
อ่านำเข้ารายการมามายืนเงียบ
นะครับ
พูดไม่จา
ทำอะไรบ้างครับ
ทำอะไรบ้างก็ภายนอกก็มีคาร์บอนครับครับผม
อันนี้เป็นลาย เอฟ วัน
เอฟ วัน ครับผม
นะครับทั้งคัน
ทั้งคันทั้งคัน
เฮ้ยสวยสวยสวย
ฮะ
สีอันนี้เป็นสีเดิมของของโรงงานเลยปะ
สีเดิมโรงงานเลยครับผม
ธรรมดาเนี่ยเขาต้องมีพวงมาลัยซิ่งแต่มันคันนี้ไม่มีวะ
มันไม่มีพวงมาลัย multi ครับพี่ผมชอบฟังเพลง
คุณคุณคิดเหมือนผม
อ่า
อืม
ใจอยากใส่ซิ่ง
อ่าฮะ
ใช่
แต่ในเมื่อมันมี multifunction มาแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
อืม จริงด้วย
นอกจากเศษเหรียญข้างประตู ประธานซันโรลลิ่งสุวรรณภูมิ
เฮ้ยมีตังค์นี่หว่านึกว่าไม่มี
โอ้ยโอ้ย มันแพงที่กระเป๋าครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ตังค์ก็ได้
ยังไม่เจอยังไม่เจอ ไม่เจอเจอแล้วจะบอก
ทรงมันสวยนะพี่เอาจริงๆคือมันเปลี่ยนไปจากลุคที่เป็นรถเดิมค่อนข้างเยอะเลย
อ่าอ่านี่เผลอๆเนี่ยเตี้ยเท่ารถผมนะเนี่ยเครื่องยนต์มีอะไรบ้าง
อืม
เครื่องยนต์ก็ เดิมๆครับพี่
สูตรสำเร็จ
ครับ
เราประธานน่ะขี้เกลือทั้งนั้นเลยอ่ะ
ผมสั่งลูกทีมทุกคนว่ารถต้องสะอาดครับยกเว้นรถผมตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าทำใช่ครับ
อย่าทำแบบนี้อย่าให้เห็นเครื่อง
อย่าให้เห็นแบบนี้ครับใช่ครับไม่งั้นเราไล่ออก
เป็นอย่างนี้ อันนี้ขับทุกวันมันก็ต้องท่านี้แหละ
ครับ
ขนาดรถผมเอง
อย่างนี้ไหมพี่
โหเร็วดิ ยางสี่สองศูนย์เป็นไงบ้างครับประธานซานใช้มา
อ่า
โอเคนะพี่หนึบดีครับ
หนึ่งปีใช้มากี่ชุดแล้วใช้มากี่ชุดแล้ว
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่ใช่ชุดแรกของคุณแน่นอน
ไม่ใช่ชุดแรกครับ
อ่า
เพราะว่าก็ยี่ห้อนี้มาตลอดทุกรุ่น
ใครอยู่ในโซนนี้อยากจะเข้าร่วมกลุ่มต้องทำไง
ครับ
เอ่อเข้าไปแฟนเพจ Rolling สุวรรณภูมิได้เลยครับ
อ่าไปแนะนำตัวรู้จักมักจีกันก่อนเฮ้ยเราเป็นใครมาจากไหนพื้นเพยังไงบ้านอยู่ไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ อ่าฮะ
เป็นมิจฉาชีพไหม
อืม
อะไรต้องอย่างนี้ต้อง
อ่าใช่ใช่
ถ้าถ้าไม่
คัดกรอง
ใช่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 
เป็นไม่รับ
อ่า
เอ้ย
ถ้าไม่เป็นไม่รับ
ไม่ถ้าเป็นคนดีไม่รับ
ถ้าเป็นคนดีไม่รับ
ถ้าไม่อาชีพรับเลย
เพราะอยู่แก๊งนี้ ไม่ค่อยมีคนดีอ่ะ
ดี
<laughs>
มันต้องมักจีเพราะไม่งั้นเนี่ยมันเสียชื่อ
อ่าฮะฮะ ครับผม
ไว้ติดตามกันได้นะครับขอบคุณประธานมากครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขั้นต่อไป ไม่ใครครับวันนี้ผมชอบสีมากแล้วก็ได้เกียรติรับเชิญจากนักร้องดังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่เจ๋งบิ๊กแอสสวัสดีครับ
<laughs>
เจ๋งช่วงนี้เป็นไงฮะเสียงเสียงอะไรอัลบั้มใหม่เป็นไงบ้าง
เจ็บคอครับ
เจ็บเจ็บคอ
ช่วงนี้ครับผม
ไม่ไม่ไม่ออกอัลบั้มใหม่พี่เจ๋งช่วงนี้กับบิ๊กแอสเป็นไง
ไม่ได้ออกครับผม
ไม่ได้ออกเลยแล้วไม่ได้ไม่ได้เจอพี่แดกอะไรอย่างเงี้ยเลยช่วงนี้ช่วงนี้
ครับครับผม ไม่ได้ <laughs> เนมครับผม
พี่ชื่ออะไรครับ มากับไททันใช่ไหม
ใช่ครับผม
เกิดขึ้นมาได้ไงสีเนี้ย
ก็เอาสี อ่ามาแตงสีเขียวไปไปเทียบใช่
ฟอร์ดมัสแตง
ครับผม
ไปเทียบมา
ครับแต่มันก็ไม่เหมือนเขาหรอกครับพอออกมามันก็ได้เป็นสีนี้
มันเรื่องสัจธรรม
ครับผม
อ่าพอลองพุงลองพื้นก็คนละแบบคนละอะไร
ครับ
ใช่
กันนะสีตัวนี้มันก็มีหลายสูตรสูตรปกติกับสูตรน้ำอีก
อ่า
ใช่ครับ
อ่ามันก็มีอะไรแต่เฮ้ยแต่สีสวย
อยากรู้ว่าเจ้าของรถน่ะทีแรกพอเป็นมัดแตงสีเขียวใช่ไหมแล้วพอมันไม่ตรงอ่ะพอเห็นเป็นแบบเนี้ยชอบไหม
พอเห็นก็ชอบเลยครับพอมันพ่นออกมาแล้วมันก็ดูแบบ
อ๋อ
ส่วนตัวตอนแรกชอบอ่ะอยากได้ทึบๆอยู่แล้ว
อ่า
ก็เลยเอาเอาแบบเอาเอารูปไปให้เขาดู
อ่าอ่า
ครับ
รูปมันก็ทึบๆแต่ว่ามันออกมามันก็มันก็โอเคอะครับเพราะ
อ่า
อืม
เขียวเหนียวซับ
เคี้ยวเหนียวซอสใช่ครับ
อ่าเหนียวซับเหนียวซับคันนี้นะครับ
เออ ภายในก็เปลี่ยนเบาะ นะครับ
บอบลาย
ครับผม
นี่มีพวงมาลัย
ซูมข้างคาร์ฟใช่ไหม
ครับ
ครับผม
อ่าทำไมถึงเป็นมิตซู
มันเริ่มมาจากรถที่บ้านครับที่รถ
คันนี้มันคือรถที่บ้าน
ใช่ครับเป็นรถพ่อเมื่อก่อนแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้แล้วก็เลยเอาก็เลยมาแต่งก็เอา
อืม
พ่อก็ไปซื้อคันใหม่
ใช่เอารถที่บ้านมาแต่ง
อ่าผมอยากถามคำหนึ่งมันมีปัญหาไหมกับการที่เอารถรถอ่ะผมผมใช้ศัพท์หยาบๆรถแบบนี้เขาเรียกว่ารถรถเมียน้อยอ่ะในวงการดีเซลอ่ะ
มิซูอยู่แล้ว ครับ ครับผม
อืม
รถรุ่นเมียน้อยอ่ามันคือแบบแม่ง
นอกกระแสอะไร
โดนล้อโดนอะไรไหมในวงการมีไหมมีไหมการขิงกันในวงการดีเซลโอ้มิตซูมึงแม่ง
ก็ก็ไม่นะครับผมถ้าแบบว่าทำมาไม่เยอะนะผมว่ามันก็สู้ได้หมดนะถ้า
อืม
อ่า
ถ้าไม่ได้ถึงว่าทำสุดอะไรเงี้ยครับ
อ่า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 
ก็ ก็ไม่อายนะ
แล้วคันนี้เขาดูเรียบๆนะพี่ดูเหมือนไม่มีอะไรนะฝากระโปรงเขาอ่ะเป็นฝาคาร์บอนนะ
นี่นะครับ
เดิมมันเป็นฝาคาร์บอน
พูดเป็นเล่น พอทักมาเห็นลายอ่อนๆเหมือนกันนะ
ใช่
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 อ่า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 เห็นลายอ่อนๆเหมือนกันนะ
มีตรงไหนที่เป็นคาร์บอนบ้างปะ
เฮ้ยแต่ทรงคุณจัดสวยว่ะนี่คุณเลือกทรงนี้เองว่ะ
ใช่ครับ จัดเอง
นี่โหลดกี่นิ้วข้างหน้ากี่นิ้ว
ข้างหน้ามันตัวนี้มันเป็นตัวเตี้ยข้างหน้าผมปล่อยเป็นเดิมแล้วก็มาดัดหลังอย่างเดียวครับ
ทีแรกผมนึกว่าเป็นตัวสูงแล้วจับทำเป็นแคระนะ
ไม่
แล้วก็มาใส่นี่เอา
อืม
ใช่มาใส่ซื้อใช้คิ้วตัวสูงมาใส่เอา
คุณคุณเรียกง่ายว่าคุณคือตัวเตี้ยแต่คุณพยายามทำให้เป็นยีราฟแคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่ยีราฟแคะโดยกำเนิด
ใช่ครับ
มึงเป็นม้าแกบอะดิ
<laughs>
เชื่อป่ะ คุณเอ็ม
ครับ
เนมขับเข้ามาเนี่ยผมนั่งอยู่ในรถทีมงานอยู่
อืม
โอ้สวยชิบหายว่ะเออใช้คำนี้นะคือโอเคเราอาจจะชินกับพวกนี้ไปหมดละ
สะดุดตาเนาะ อืม ครับ
เราไม่ผมถ่ายรายการมาผมไม่เคยเจอมิตซู
ครับ
อืม
อืม
แต่พอเจอครั้นี้แล้วเฮ้ยเขียวแล้วก็ล้อทองไหม
ครับ
อ่า
มันกลายเป็นมันกลมพอดีอ่ะ
ใช่
มันสวยอ่ะมันเป็นส่วนผสมที่ดีอ่ะ
แล้วมันคลีนด้วยคือแบบ
เออ
ใช่
ไม่ได้เยอะมากเกินไปทุกอย่าง
จะเน้นคีน
ฟิล์มใส
ใช่
ดูแล้วมินิมอลแต่แบบเด่นอ่ะ
แล้วเลือกของใช้ของดีด้วย
ใช่ใช่ Nitto
อ่า
ใช้มานานยัง
ใช้มาตลอดเลยตั้งแต่แต่งรถก็เริ่มใช้ Nitto มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับอันนี้ชุดที่สองแล้วครับ
อืมอืมอืม ชุดที่สองแล้ว
ใช่ครับ
สิ่งที่ชอบสำหรับ เอ็น ที สี่สองศูนย์
ผมว่ามันหนึบ
เนิบ
ครับแล้วก็เวลารัดกับแม็กแล้วมันดูมันดูหล่อสวยใช่แก้มแก้มสวยขอบ
กลมนะอ่ามันดูกลมสวย อ่าแก้มมันสวย
อืมอันนี้อันนี้ล้อกี่นิ้วครับกว้างกี่นิ้ว
ล้อสิบจุดห้าครับ
สิบจุดห้าดึงกำลังสวยเลยนะ
สิบครึ่งสิบครึ่ง
ครับ
ดึงตึงพอดีเลย
สิบครึ่งสิบครึ่งสิบครึ่ง
คือ
อืม
ผมว่าดึงกำลังงามแต่ผมชอบทรงขอจับมือทีวะ
ครับขอบคุณครับ
ทรงแล้วคุณสวยเพราะว่าผมทักเขาตั้งแต่ตรงนี้นะว่ารถเขาสวยจริงๆรถเขาสวยจริงๆขอบคุณคุณเอ
อืม ใช่
ขอบคุณ
มากครับขอบคุณ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายคนอื่นไม่มีปัญหา
ผมคนดวงดีพี่
ไม่ฟ้าคืนคืนด้วยสาบานอะไรไว้เปล่า
อย่ามาอยู่ใกล้ผมแล้วกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับชื่อเบนซ์ครับผม
ชื่ออะไรครับผม พี่เบนซ์มากับนาวาร่า
ครับเออ
ครับ
อย่างแรกก่อนเลย
ครับ
สุเทพนี่คืออะไร
สุเทพคืออะไรพี่
ใสไงสูสีใส
นั่นไง
ทำไมเกิดไม่ทัน
เอาเว้ยอย่างน้อยคน อี ซี ยู Shop ก็ได้มีอมยิ้มเลยเว้ยเออ
<laughs> สีใส
อยากโชว์พี่
มีอะไรมีอะไรให้โชว์
มีฝาสีแดงครับ
เอออันนี้ตอบถูกชอบมากเบนซ์สุดยอด
อ่า
แล้วเนี่ยดัดยังไง
ให้ ใช้ได
ทำเองด้วย
ใช่ แต่นี้ให้ให้ให้พี่ช่วยทำพวกเจาะพวกอะไรพวกเนี้ย
ใช่ อ๋อพี่ใช่เจาะมันยากมันจะแตกมันจะร้าวใช่ไหมแต่ตัดที่ตัดเอง
ใช่ใช่ ตัดก็ให้พี่ตัดให้เหมือนกันแต่ช่วยกันทำ
เออมึง มึงเลิกคบกับพี่เถอะไอ้เหี้ยตรงข้างหน้าเนี่ยไม่มีคันไหนตรงเลยอ่ะ
อันนี้ทำเอง
ไอ้สัตว์มาเป็นบางแสนเลยไอ้เหี้ย
อันนี้ทำเอง
ชอบ
ใช่
สไตล์แบบไม่ชอบความ
เอ้า
perfect
มีใครทำแบบผมปะล่ะ
ก็จริงของมัน
ไม่อยากเหมือนใครตั้งแต่รถเขาแหละเขาเลือกใช้นาวาร่าเขาก็ไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
จริงจริงจริงเมื่อกี้มิซู
อ่า
ใช่
เดี๋ยวจะเดี๋ยวมาถามว่าทำไมนาวาร่า
ครับ
ดูเครื่องกันหน่อยนี่อะไร พญานาค
ใช่ครับ
เข้าทุ่ง
ใช่
อ๋อ
ทรโขงพี่
ไปท่อดูดอากาศใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
เออมีตรงอินเตอร์ทำอะไรบ้างเครื่อง
มีก้านอย่างเดียวแล้วก็มีหัวฉีด
อืม
เทอร์โบ
อืม
ปั๊มโยง
ทำไมถึงเล่นนิสสัน
อืม
ผมว่ามันไม่มีใครเล่นดิ
ไอ้ที่คุณทำไปเนี่ยซื้ออีซูซุโตโยต้าได้แล้วเนี่ย
ซื้อ อ่า
ใช่
ไม่มีคนทำ
ใช่มันดูแบบแหวกแนวดีสมมติถ้าเราชอบในการแข่งรถอย่างเงี้ย
ครับ
เราต้องทำอีซูซุแล้วมีแต่แบบหัวหัวนั้นแหละที่แรงๆแล้วอยากเราอยากเล่นกับเขาบ้างเงี้ยแต่นาวาร่าเงี้ยมันไม่มีคนทำ
อ๋อ เวลาได้ครับ
เวลา
สิบสองสาม
เร็วนะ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 เครื่องนิสสันเร็วนะ
ถือว่าเร็วนะพี่ใช่ อืม
มันมันมันหาอะไรยากไหมครับไอเนี่ย
จ่ายเงินแม่งไม่มา
จ่ายเงิน ไม่มี ไม่มีด้วยใช่ไหม
ไม่มีพวกนี้คือพวกลูกอะไรพวกนี้มันขยายไม่ได้พี่
อืม
ไม่เหลืออะไรแล้ว
ทำไมพี่
ไม่มีอะไรเหลือแล้วข้างในอ่ะ
รถบ้านพี่
ไม่บ้านอ่ะ
เปิดไม่ได้อะ
รถขโมยกูว่าเนี่ย เบ้าเบ้ากุญแจมึงมึงงัดใครมาเนี่ย
มันหลุดเปิดแคปได้นะ เฮ้ยนั่น เฮ้ยโหแม่งดูสัตว์ได้เกมพี่ถือมาทำไม
ไม่ได้ถือมันวางอยู่บนเบาะ
ผมเห็นพี่ถือมาอยู่ ไม่เคยพกพี่ผมสดตลอด
โอ้โห วันหลังจะไปแกล้งเขาแม่งของจริง
เออ
แม่งแข็ง
เอสเค
เออทำอะไรมันไม่ได้ของจริงไงเราอ่ะ
แล้วกูจะนอนไหนเนี่ยวันเนี้ย
เอ็มเอ็มดูนะเอ็มไกจินนะไม่ใช่เอ็มรถซิ่งนะ
อ้าวก็นี่ไงเขียนเอ็ม
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
เฮ้ยอย่างเงี้ยฝนตกน้ำไม่เข้าเลยห่าวะ
ไม่ค่อยเข้าพี่
ถ้าวิ่ง
ถ้าวิ่งก็ไม่เข้า
ถ้าต่อเฉยๆก็ตกหนัก
ใช่ก็ผ้าคลุมไงพี่
ไอ้เหี้ยนี่มันคาร์บอนหมดแล้วนี่
ใช่พี่
เพียวเลยพี่
ลมมันเข้าปะ
มันเข้าไหมมันก็มีนิดหน่อยนะพี่
ต้องดูไกลขนาดนี้เหรอพี่
เสี่ยเบนซ์ล้อซิ่ง
ใช่ครับ
กล้าตั้งชื่อนะสภาพนายไม่ใช่เสี่ย
เมื่อก่อนนี่ผมหลักๆเลยนะ
เชื่อเพื่อนๆบอกแล้วเมื่อก่อนเปิดร้านเนี่ยขายล้ออะไรบ้างขายล้ออะไรบ้าง
ก็มีล้อแม็ก
แบบนี้เลย
สิบห้าใช่สไตล์ซิ่งพวกล้อยางอะไรพวกนี้มีครบหมด
อ่า ตามกระแสใน
อืม
ใช่
ประเทศไทย
ใช่
เรามีหมดทุกอย่างติดตามผลงานได้ที่ไหนร้านล้อแม็กคุณอาโปรโมทไป
ใช่ครับ Facebook ครับผมเสียเบนซ์ล้อซิ่งสมุทรปราการครับผม
อ่าติดตามเนี่ยมึงก็บอกสมุทรปราการก็จบแล้วเมื่อกี้
เอ้า
แพรกษาสมุทรปราการก็จบละ
อ้าว
แม่งไปบางปูอีก
ผิดอีก ก็ผมอยู่บางปู
ก็มึงก็บอกสมุทรปราการ
เอ้าก็ผมอยู่บางปู
มึงก็บอกว่าร้านผมอยู่สมุทรปราการ
อ่าบางปูสมุทรปราการจบ
เออเออ
งั้นงั้นเริ่มใหม่
โทษนะเดี๋ยวคนตัดไปตัดต่อ เป็นนิมิตหมายอันดีเอ็มต้องขอบพระคุณเอ็มมากที่นัดทีมนี้มาให้
ครับผม ครับผม ฮะ
ทุกยี่ห้อเลย
ครบเลยครับ
ครบเลยมาคันสุดท้าย
ดูคลิปเดียวเห็นทุกรูปแบบ
Mazda พี่ก๊อฟสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เป็นมีไอดอลเป็นเดอะทอยหรืออะไรครับ
หน้าคล้ายมั้งครับ ใช่
คล้ายๆอะ
อ่าใช่ใช่
คืนที่ดาวอยู่เต็มฟ้า ทำไมถึงเป็น Mazda
ตอนแรกผมมองว่ามันมันไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยเขามีกันหมดแล้ว
คนซื้อกระบะนอกกระแสตอนไปซื้อมันมาเนี่ยคิดอะไร
ปกติขับในกระแสอยู่แล้วเหมือนเราก็มีอยู่แล้ว
อืม อืม
ไอ้จังหวะไอ้ไอ้นี่มันออกมาพอดีช่วงนั้นแม่งสวยกว่าอะไรเงี้ยในใจเราคิดเฮ้ย
อืม
อืม
อ่า
อ่ามันดูเหมือนรถเก๋ง
แล้วมันจะพัดจับผูเป็นอย่างนี้ได้ไง
จัดเต็มมากเลยนะคันนี้คือแบบแน่นมากอ่ะ
คันนี้เป็นตัวสูงนะเป็น
ครับ
ยีราฟ
แล้วตอนแต่งทีแรกก็แต่งแบบนี้เลยปะ
ตอนแรกก็แต่งเป็นแนวออฟโรด
เป็นออฟโรดด้วย
ใช่ ยกสองยางอ่าร้อยยี่สิบสองยาง
อ่า
เอ ที แล้วตอนหลังกระแสยีราฟแคะมา
อ่า
อ่าเราก็ เอาวะลุยเลย
แต่ผมบอกอย่างหนึ่ง
ครับ
พี่เขามีสไตล์การแต่งรถที่ไม่เหมือนสี่คันแรกทั้งหมดเลยนะ
คือไม่เหมือนรถซิ่งที่เราเห็นกันมาเลย
ไม่เหมือน
อ่า
สี่คันแรกอ่ะ
ครับ
รวมถึงตัวผมด้วยแล้วก็รถกระบะผมนอกนอกรอบไปด้วย
ครับ
นั่นคือแต่งทรงกระบะหมด
ใช่
แต่คันนี้พี่ทรงแต่งแบบทรงรถเก๋ง
ใช่
อืม
อ่า
ถ้าสังเกตคันนี้แม่งไม่มีอะไรดูเข้ากันเลยแต่รวมๆสวยดีเว้ยอะไรอย่าง
อ่าอ่า
อ่า
งี้
ถูกไม่มีอะไรเข้ากันงงตั้งแต่มึงใส่ฝากระโปรงนะพี่
ครับ ครับ
<laughs>
ไอ้นี่มาก่อนชัวร์
ใส่ ลายนี้อ่าถูกต้อง
อ่า
ตอนหลังลายนี้มันมาฮิต
อ่า
ลอกคุมใหม่เลยเปลี่ยนลาย
อืม
แต่เขาคุมโทนดี
ครับ
รถเขาดำเขาก็เล่นดำเลย
มันเล่นง่ายพี่
ใช่ครับ
คุมโทนกับดำเลย
คุมคุมตัวไม่ให้โดนตำรวจจับ
ใช่
ถามแทนวัยรุ่นเลยล้อล้นอย่างเงี้ย
อ่า
ถึงจะมีโป่งคุมก็เหอะอย่างนี้โดนไหม
อืม
โดนโดน
เขายังล้น
อืม
ล้น
คันนี้ผมเคยถ่ายมาแล้วใช่ป่ะเลยพอรู้ detail มาก็คืออย่างพวกกันชนเนี่ยเขาออกแบบเองนะอันนี้มีแค่อันเดียว
เออ สารตั้งต้นคืออะไร
คือจริงๆผมทำพวกอะไหล่ซิ่งรถฟอร์ดมาด้าเพื่อนทำอยู่เราก็ไปเหมือนกับไปคุยกับมันว่าเฮ้ย วางแบบกันอะไรกันเงี้ยสร้างทรงขึ้นมาใหม่
อืม
เดิมมาด้ามันจะทรงหวานๆเนียนๆครับ
โป่งเนี่ย เราก็นึกว่าเป็น Rocket Bunny ที่ทำมาโดยเฉพาะเปล่านะ
อ่า อ่าคุ้นคุ้นตรงนี้
เป็นโป่งยาวแล้วมาตัดเอง
ให้มันดูเหมือนคุ้นคุ้นเหมือนล็อกเก็ต
อ่า
เออ
ไม่แพงนะอย่างนี้ถ้าอย่างเงี้ย
อย่างนั้นมันดูไม่รู้ไง
<laughs> อืม
มันจะไม่รู้ว่ารถใครเป็นรถใคร
มันเหมือนกันหมด ใช่แต่อย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนยุค
อ่า
เก้าสิบ ที่เราเคยผ่านกันมาว่ารถคันนี้เฮ้ยขับสวนกันรู้เลยรถใคร
อ่า
ใช่ครับ
อ่ามีตัวตน
และอ่าและคันนี้เวลาในทีมโรลลิ่งสุวรรณภูมิเห็นเฮ้ยพี่เขามาทำอะไรแถวนี้อ่า
มันพี่ก๊อฟนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้เลยมันจะเห็นโป๊ะเลย
ใช่
เฮ้ยพี่บอกเขาก็สวยนะคันนี้
อ๋อโอ้โห
ซึ่งเราก็ไม่ค่อยเห็นใครใช้เหมือนกันนะตัวเนี้ย
เฮ้ยคุณเป็นคน ใช้ได้พี่ก๊อฟเบาะสปาโก้รุ่นนี้ผมเคยนั่ง
อ่า
อ่าปกติเป็นดีคัทใช่ไหม
ใช่
เออเป็นดีคัทเป็นดีคัท
เป็นดีคัทแล้วก็หุ้มคาร์บอน
นี่พ่นห้องเครื่องแล้ว
ใช่อันนี้เป็นห้องเครื่องใหม่
อีกเวอร์ชันหนึ่ง
นี่พี่ถ่ายคนแรกเลยเนี่ย
แล้วเวอร์ชันเก่าที่คุณถ่ายเป็นไงสี
เป็นไทเทหมดเลยครับ
ที่ผมถ่ายตอนนั้นเป็นไทเท
ผมวัยรุ่นอ่ะพวกเราวัยรุ่นนะพี่ก๊อฟอะตอนสมัยนั้นแบบงานดัดทรายงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันหายไปนานเดี๋ยวนี้เขาฮิตกลายเป็น
อ่า ใช่ครับ
เป็นท่อควัน
เออเป็นข้ออะไรนะงั้นอย่างนั้นน่ะ
คือคือคือตอนนี้งานควันมันเยอะ
คือปกติ Ford หรือ Mazda เนี่ยจะเก็บห้องเครื่องแบบเนี้ย หายากมาก
นี่เขาเก็บเหมือนรถกระแส
ใช่
นิยมเลยแล้วที่สำคัญใส่ยางตัวใหม่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
เพิ่งเปลี่ยนใช้มาเป็นไงบ้างครับ
อ่า
สี่สองศูนย์ เอส
ก็โอเคนะครับนุ่มเงียบ
นุ่มเงียบ
นุ่มเงียบเกาะถนนใช้ได้เลย
ยิ่งเจอฝนวันนี้สบายเลย
อ่าใช่วันนั้นก็โดนฝนก็ test เรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับผม
ถ้าสังเกตทีมนี้
ฮะ
นะเอ็มนะ
ครับ
ทุกคันเขาใช้ยางดีหมด
ใช่
เพราะว่ากระบะเนี่ยส่วนใหญ่น้องๆที่เราดูข่าวกันหมุน
ใช่
อ่าใช่
อ่า
ชน กิ้งคว่ำเกิดอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิต
ใช่
อืม
พอภาพข่าวออกมายางอะไรก็ไม่รู้
อืม อาจจะจริงนะไปดูภาพได้เลยนะ
เอายาง เอายางอะไรไม่รู้มาใส่
ใช่ครับบาง
ไปดูภาพได้เลยนะไล่ดูได้เลยว่าส่วนใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุ
บางทียางหัวโล้นเลยนะ
เออเอายางอะไรไม่รู้มาใส่เป็นความเชื่อที่ผิดๆอะ
อืม
อ่า
ครับ
ว่าใส่ยางดอกใกล้จะหมดมันคือวิ่งดีแล้วเหนียว
อืม เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
มัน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 ไม่ใช่นั่นเขาทำมาให้สำหรับแข่ง
แข็งโป๊ก
ใช่
และไอ้รถแข่งในคอร์เตอร์ไมล์ในคลองห้าไอ้ที่บางๆที่พวกมึงเห็นเนี่ย
อืม อ่า
คือมันอยากจะเปลี่ยนใจจะขาด
อ่า
แต่ยางมันไม่มีแล้วคือมัน
<laughs> อ่า
burn จนจะหมดมันมันก็ต้องแข่งให้จบจบแมตช์
อ่า
ใช่
นั้น
อ่า
ครับ
แต่พวกมึงเดินไปเก็บภาพแบบนั้นแล้ว
อ่า
อืม
ความเชื่อว่าไอ้ดอกใกล้หมดแม่งเหนียวเยอะ
ใช่
หนึบหนึบ
มันมันมันไม่ได้ แล้วยิ่งกระบะมันเกิดมาเพื่อบรรทุกไม่ได้ให้คุณมาใช้
ใช่
performance
ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทิ้งโค้งคุณจะคิดว่าการทำรถของคุณชุดใหญ่แล้วมันจะทิ้งโค้งได้มันทิ้งไม่ได้หรอก เรื่องนี้สำคัญที่สุด
ครับ
ทำอะไรทำไป แต่ว่าความปลอดภัยต้องมาก่อน
ครับ
นะครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก๊อฟขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณยอมมาก เรียบร้อย
เป็นไงบ้างพี่
วันนี้ขอบคุณเอ็มอีกทีหนึ่งที่พามาดูทีม
ครับผม โรลลิ่งสุวรรณภูมิ
เออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาผมชอบ
ใช่ครับพี่
ทุกคันมีแนวทาง
อืม
ทุกคันมีอะไรอย่างรถในกระแส
ครับ
ก็ไม่ได้เน้นแรง
ใช่
เน้นสิ่งที่กูชอบ แล้วผมว่าทุกคันผมชอบอย่างหนึ่งคือผมแอบสังเกตยางดี
อืม
Nitto สี่สองศูนย์ เอส เบรกดี
อ่า
ของดีๆ ทั้งนั้นที่ใส่ไปคือทุกคนรักชีวิตตัวเอง
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้น
แล้วอย่างพี่คิดดูดิยางเพิ่งออกมาใหม่ตัว สี่สองศูนย์ เอส ดี เนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ
ล่าสุด
มีสองคันเลยนะ
สองคันละสองคันละเพราะฉะนั้นน้องที่ขับกระบะนะครับ
อ่าใช่ ครับ
อย่าลืมว่าคุณจะแต่งเป็นล้าน
ครับ
เป็นแสน หรือสิบล้าน
อืม
รถคุณก็สัมผัสพื้นโลกแค่ยางสี่เส้นแค่นั้นเอง
ถูกต้องครับพี่
นะครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนยางครั้งต่อไปก็เลือกผลิตภัณฑ์ Nitto เอ็นทีสี่สองศูนย์
ครับ
เอส ดี กันด้วยตัวใหม่
ตัวใหม่เลย
ตัวใหม่กันด้วย วันนี้ขอบคุณพี่เอ็มอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับผมครับผม
ที่ตั้งแต่เทปที่แล้ว
ครับ
เปิดบ้านให้เราดูกันแล้วก็อย่าลืมกด
อ่ะ
subscribe พี่เอ็มบอกช่องหน่อยชื่ออะไรอีกที
ครับผม รถซิ่งไทยแลนด์ครับ
เพจ Facebook
เพจก็จะเป็น เอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์ครับผม
นี่ไปกด subscribe รัวๆสักพันที
ครับ เอาเยอะๆเลย
อ่าแต่มึงต้องจบเลขคู่นะถ้ามึงจบเลขคี่มึงไปถอน subscribe ออกมึงต้องจบเลขคู่ก่อน
ใช่
อ่าแล้วเข้าไปด้วย ติเพื่อก่อติมา
<laughs> ได้เลย
เรารับฟังแก้ไขปรับปรุงแต่ถ้าติเพื่อทำลายเนี่ย
ครับ
ไปไกลตีน
ใช่ใช่
ต้องบอกคำนี้ ถูกไหม
<laughs> นะถูกต้องพี่
คุณคุณก็ต้องเจอ
มันทำให้เราเสียกำลังใจเยอะมากนะอืมครับผม
อ่า วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ไอ้น้อง มียางขายปะ
มีเจ้าแบบไหนก๊อปเกรดดีหรือเกรดธรรมดา
พี่เอาเกรดดี
เอาแก้มสูงหรือแก้มเตี้ย
เอาแก้มเตี้ย
เอาดำด้านหรือดำเงา
มีดำด้านดำเงาด้วย งั้นพี่เอาดำด้าน
รอแป๊บ หมด
เฮ้ยไอ้อ้วนเอ็งกวนข้าเปล่าวะยางอะไรก็มาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
ตัวนี้เลยครับพี่ก๊อปเกรด A อย่าว่าแต่ A ธรรมดาให้ A สามตัวเลย A A A ครับผม กำลังฮิตเลยครับพี่
งั้นพี่เอาแบบนี้ พี่ชอบแบบฮิตฮิต
จัดไปครับ
แต่งได้แค่นี้มันเสียแล้วนะพี่
เดินมาอย่างเท่แต่รถเพ่โคตรเรียบเลยว่ะ
ถึงรถผมจะเรียบนะ แต่ยางผมอ่ะเฉียบนะครับ
ให้ขับรถเดิมอ่ะผมขอเดินดีกว่าเว้ย
แล้วออกรถวันแรกเนี่ยพี่แบกรถกลับบ้านเลยไงล่ะ
เฮ้ย ถ้าเป็นสมัยหนุ่มพี่ซัดเรียบทั้งกลุ่มไปแล้ว
เฮ้ยเรื่องจริงนะเว้ยพี่เขาแต่งรถตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้ว
เฮ้ย
แต่ก่อนนะพี่ก็เป็นนักร่อน
ไอ้สอง
ท้าแข่งซิ่งไปทั่ว
ไอพี่ขับรถสะดวกเถอะ
เอส ยู วี ซีดานอ่ะไม่ได้แตะเขาหรอกแต่จะแพ้ก็มีแค่ครั้งเดียว
แพ้ยังไงล่ะครับ
ใส่ยางปลอมแข่งตกถนนแท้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 สเกิร์ตฉีกโป๊ห้าชั้นร้องยังแมว
ไอ้สลัด ไม่ต้องลองก็ได้
ยางก็ก๊อป นี่ขนาดคำพูด พวกเองยังก๊อปอีกเหรอ
เฮ้ย คนอื่นเขาก็ใส่กันแบบนี้ ไม่อยากออกตัวล้อฟรีบ้างหรือไง
จะใช้ของก๊อปปี้ไปทำไม ในเมื่อของจริงอ่ะ มันก็มีค่ามากกว่าสำเนา
คมกิบ ไง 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 เจอของจริงเข้าไปด้วย ซึมเป็นยางในมอไซค์เลยสิพวกเองเนี่ย
โอ้โห พี่ มันหาว่าพี่ใช้ยางก๊อปแบบเนี้ยสายป๊อปไม่ปลื้มว่ะ
เออ ดีแล้ว แล้วเองอ่ะใช้ยางอะไร
ยาง เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี
ยางดีรถสวย แต่งรถสวยนั่นนี่น้อง ถือว่ามีคลาส
หน้ายางอย่างหล่อเลยเธอลายไฟใครได้เจอก็ต้องเลี้ยวหันมาจ้อง รักเธอตั้งแต่แรกเจอ รักเธอตั้งแต่ แรกเจอจัดไปเลยเธอ สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับ
เฮ้ยนะ ทำงานเสร็จแล้วเหรอวะ
ครับเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยางชื่ออะไรนะ
ยาง Nitto เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี
ดีจริงเหรอ ดูนี่ อีกสองจัด
สักหน่อยไหมครับ Nitto สักหน่อยไหมครับ สี่สองศูนย์ เอส ดี ไหมครับยางใหม่ยางหล่อนะเธอ ยางเฟี้ยวอย่างเงี้ยคนไหนที่เห็นต้องเผลอหนุ่มเนี้ยบเฉียบดีนะเออจัด Nitto มันเลยสิครับ
ใหม่ เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี ยาง เอส ยู วี สายหล่อ สายแต่งไม่ควรพลาด สายบ้านแค่ใส่ก็หล่อแล้ว
สักหน่อยไหมครับ Nitto สักหน่อยไหมครับ สี่สองศูนย์ เอส ดี ไหมครับยางใหม่ยางหล่อนะเธอ ยางเฟี้ยวอย่างเงี้ยคนไหนที่เห็นต้องเผลอหนุ่มเนี้ยบเฉียบดีนะเออจัด Nitto มันเลยสิครับ
ไม่ได้อยากถามก็แค่อยากรู้ ใช้ยางอะไรนะ
ใหม่ เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี ยาง เอส ยู วี สายหล่อ สายแต่งไม่ควรพลาด สายบ้านแค่ใส่ก็หล่อแล้ว